ได้แล้วก็ถึงซอย ถึงซอยแล้วนะเลี้ยวครับผม วันนี้ถึงเร็วนะ วันเสาร์ไม่มีรถ วันหยุด ก็เห็นบรรยากาศเลยมีกับข้าวอะไรเต็มข้างทาง
ไปแล้ว
ดู มีร้านนี้ด้วยนะครับ นี่ร้านประจำเรามาแล้ว เดี๋ยวเราก็มาถึงแล้วนะครับ เฮากับมาหอดแล้วเดี๋ยวเราไปเบิ่งกับข้าวกัน นะ โอ้โหมีเยอะแยะเลย หลายอย่าง ส้นปิ้งปลากับมีได้ ปลาย่างเรา แนะนำเมนูแน่มื้อนี้
นะ
มีบ่ปลาดุกต้ม
บอกไม่จะเอา
มีแต่ออมปลาดุกว่ะ นี่คือปลาย่างนะครับ มีกบย่างด้วย เนื้อเขา ตัวนี้จะเป็น อะไรนะไอ้ปลาดุกปลาดุก
มันยังไม่เอาหมู ใกล้ใกล้ห้าง
กับลาบปลาดุก
ลาบปลาดุกกระตุกหมู
ลาบปลาดุกสองถุง
คันฟันธรรมดาก็เห็นมีทางไหนก็เลิกคนนี้หน่อยเด้อ
เอียง
ไม่เสือได้ทอนนี่ ถือว่าใจของมันใจดี
เจ้ากระโดดหนีคือปันกบกอกเรื่องหมูคือหมูเกียวเกีย
อยู่บ่ได้ ต้องหาหมองที่มันคิดว่าเหมาะที่สุด
วันนี้เราก็ สรุปมาวันนี้กัน
มันเห็นเสีย เขาไม่เอาสักที่
ได้ลาบปลาดุกเดี๋ยวจะเข้าไปติดตามในการกินกันเลยนะครับ